หนึ่งประกอบลูกยางปั๊ม ซิตี้ปี ลูกยางปั๊ม ฮอนด้า ซิตี้ ปั๊มเบรกนะครับ ฮอนด้า ซิตี้ ปี เก้าหก นะ เกียร์ออโต้ ขนาดของลูกยางใช้ สิบสามทับสิบหก นะ แล้วอันนี้มันมีแตกนี่หว่า เออ แสดงมันเก่าเนาะ อืม ตัวที่หนึ่ง อืม ดันบานเลยแหละ อืม ยางตัวที่หนึ่ง ใส่เข้าไปอย่างนี้ โอ้โห เป็นแบบเพียวๆเลย จะให้ลื่นหน่อยก็ต้องใส่ น้ำมันลงไป ตัวที่หนึ่ง ครับนะ อย่างตัวที่หนึ่งได้แล้ว ตัวที่สอง เราก็จะต้องใช้เครื่องมือแล้วอันนี้ นี่คือเครื่องมือที่เราใช้ สองเราก็ต้องใช้สกุไหล ตัวที่สองนะ ตัวที่สองรูกลางจะใหญ่กว่าทุกอัน นะ ตัวที่สองจำไว้ ก็ต้องใส่ให้มันบานไปตามกันหมดนะมีตัวที่สามย้อนกลับตัวเดียว ตัวที่สอง แล้วเราก็ อันนี้ต้องวางให้ดีนะ มันจะมีหน้าอยู่ หน้าที่มัน รับสปริงกับไม่รับสปริงนะ ทำใจเย็นๆอย่าไปใจร้อน ตัวที่สอง ตัวที่สอง มันแปลกนั่นทำไมน้ำมันมัน ไม่เข้ามาอยู่ในนี้ ตัวที่สาม กับตัวที่สี่ สิบสามทับสิบหก ตัวที่สาม ตัวที่สามนี่ถ้าจริงๆมันใส่อย่างนี้ใช่ไหมแต่จริงที่ทุกตัวใส่จะเรียงไปทางนี้กันให้หมดแต่ตัวนี้ต้องย้อนกลับนะ ตัวนี้ต้องเอาหน้าบานขึ้น ตัวที่สามหน้าบานต้องขึ้นนะ ส่วนตัวที่สี่ หน้าบานตัวนี้เปิดสปริงมาอย่างเดียว นะจบนะ จบแล้ว โอเค เดี๋ยวประกอบ อันนี้เวลาประกอบ เราก็ต้องอุด นะอุดล่าง ตัวล่าง ใส่ให้ดีนะอย่าให้มันปิ้น อืม อืมเปิดเลยเสื้อ อืมโอเค จบ เรามาดูผลงานกัน เราก็จะใส่กิ๊บล็อกเป็นตัวสุดท้าย เราก็จะใส่กิ๊บล็อกตัวสุดท้าย อืม กิ๊บล็อกตัวนี้ ใส่ยังไงอ่ะ ซื้อมาแล้ว
เป็นไงลูกยางหมดเหรอ
อืม ไหนมันไหน
เข้าอ่ะ
เข้าเลยมันฝืดหน่อย
มันจะฝืนได้ไงมันต้อง
ลื่นเลย อืมเนี่ยลื่น ตัวนี้ อืม
มันแค่นั้นมั้ง
อืม
มันได้แค่นั้นหรือเปล่า
ต้องมีนี่ล็อกตวง
ใส่อะไรผิดหรือเปล่า
นี่ไง กิฟล็อกมัน
ใส่อะไรผิดหรือเปล่า
ไม่น่านะ อืม